สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวทางด้านของ Florian Wirtz นั่นเองนะ ซึ่งจะเป็นการ์ดเขียวร่างใหม่นะครับ ผมเล่นไปทั้งหมด 11 เกม ยิงไป 7 ประตู แอสซิสต์ไป 3 นะครับ 7 ประตูเลย ถือว่าเยอะอยู่นะ ว่าไป มาดูในส่วนของสไตล์นะครับ มาในสไตล์ Creative Playmaker เล่นได้ 3 ตำแหน่งนะ ปีกขวาก็เล่นได้นะครับ มาดูในส่วนค่าพลังนะ OVR ล่างนี้จะตันอยู่ที่101นะผมใช้คาเปโลนะครับ ถ้าใครใช้อย่างอื่นก็ต้องลองดูเองนะ มาดูอย่างแรกครับคือค่าพลังการเลี้ยงบอลถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะ แบบเลี้ยงทีพิวอะไม่มีอะไรหยุดเขาได้นะครับ อย่างต่อไปนะครับก็คือค่าพลังการจ่ายบอลนะ จ่ายบอลเนี่ยถือว่าแม่นมากเลย ยอดจริงๆครับ ก็ต้องไปดูไฮไลท์เองนะว่าจ่ายไม่ขนาดไหนอะมาในส่วนของ skill นะครับ skill ที่ทางเกมให้มาก็จะเป็นเอีย outside curler นะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็ถือว่าครบนะ เรื่อง skill การจ่ายบอลเนี่ยครับ มี long range curler มาให้ด้วย ก็ใช้ได้นะ มี Fighting Spirit ให้ด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก ส่วนใหญ่ก็เน้นที่จ่ายบอลนะ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันดีกว่าเลยครับว่าจะเป็นไง ไป ซอนเฮ้ย ปาดมาครับ เวียด อุ้ยอุ้ย นี่ไง ตัดเข้าในมา ปั่น โอ้โหปั่นเบาๆสวยละ จิบหายละ จิ้มสวยครับ จังหวะสวนกลับ เฮ้ย เวียด วิ่งไปแล้ว มาเลยครับ ลงโลแบบนี้โทนี่ดำดาวฮัทปั่นโอ้โหจังหวะโคตรเป๊ะครับ เวียดซอนอาดีเวียดครับอุ้ยพลิกสวย ปั่นด้วยซ้ายครับ โอ้โห ไม่เหลือกระชากไป มาที่เชฟโก้ครับ เวียด อุ้ย โล่งๆ หลอดม่วง โอ้โหรัว screamer ครับอย่างนี้แทงไหมครับ ไปช็อต เวียด ซัดแม่งเลย โอ้โหแรงอยู่นะ ยังไงวะ เฮ้ย แบ็คขึ้นมาแล้ว มาที่รามครับ เปิดเข้าไป โอ้โหเฮ้ย ส้มหล่น โอ้โหจับแต่งและซัดเลยครับ
Coming on the field is number 11,
โหคานาโร
Mohamed Salah.
เฮ้ย ได้อยู่ เวียด เฮ้ย ลิงอัพ หมาที่ดิอาร์ตเฮ้ยได้ สวยครับ ดิอาร์ตดับทัดปันโอ้โหเอ้าโอ้โห ตัดสวย เฮ้ยเวียดรอกัน นี่ไง มาที่เวียดครับ ซัดด้วยถอดม่วงโอ้โห โอเคครับโดยรวมก็จะประมาณนี้นะสำหรับฟลอเรนเวียนนะครับ เอาจริงเนี่ย ร่างนี้ผมให้ สักเท่าไหร่ดี สัก ไอ้นี่กัน8 เต็ม 10ไป ว่าก็จ่ายสนุกนะ เลี้ยงก็พิวนะครับ ขนาดผมเป็นคนที่แบบเลี้ยงไม่ค่อยเก่งอ่ะ ผมว่ามันสนุกเลย แต่ว่า <laughs> ตัวมันเล็กนะแค่แบบโดนชนโคตรง่ายเลย ก็ประมาณนี้แหละครับเป็นรีวิวสั้นๆเนาะ คลิปมันอาจจะยังไม่ดีมากนะครับแต่ผมก็จะคอยพัฒนาช่องนี้ให้เป็นช่องที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ